ตอนนี้เรากำลังแอบส่องพี่เอกนะคะ ว่าแต่งหน้าให้ใครคะ พิธีกรวันนี้มีรายการล่าท้าผีตุ๊ดค่ะ น้องแท็กค่ะเมื่อกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
รอแล้ว
ไปฝั่งนี้
วันนี้มาล่าท้าผี
ลาตูด
ล่าตุ๊ด ได้ข่าวว่าผีตุ๊ดและสวยมากตายที่สยาม
ใช่
ตานี่เคลิ้มเลยตายอย่างมีความสุข วันนี้น้องจะมาหาผีนะคะ วันนี้ต้องแต่งหน้านิดหน่อย
เพราะว่าออกงานวันนี้
ออกงานเหรอคะ
ออกงานนิดหน่อย
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆวันนี้นะคะ นิดนึงอ่ะนิดนึง อันนี้ข้างหลังเนี่ยนะคะม็อบทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เราก็ไม่แคร์สื่อนะคะ